อีอ้วน
จ๋า
ว่าไงมึงจะไปตัดผมวันนี้
วันนี้หนูจะไปตัดผมร้านผู้ชาย
ผู้ชายของใคร
ผู้ชายของหนู
หนู กูให้มึงพูดใหม่
ผู้ชายของหนู
มึงอยากบรรจุไหม มึงอยากเกษียณไหม
อยาก มา
อยากมึงก็ต้องพูดใหม่เดี๋ยวนี้
ผู้ชายของหนู
ที่ไหน ผู้ชายของหนูอยู่ไหน
ตัดสวย
ร้านอะไร
ชื่อร้านอะไรนะ แต่ร้านดำๆอ่ะชื่อร้านอะไร มันไม่มีตลาดหลวง ร้านพี่กรณ์
ไอ้นี่แหม่
หนูจะบอกพี่กรณ์ว่า
โอ้ยมึงเป็นคนแบบนี้ เออมึงไล่ถีบตอนกูไล่สดมึง
หนูจะบอกพี่กรณ์ว่า
อีว่ากูจะถีบมึง
พี่กรณ์
อีวันมึงเลย
พี่กรณ์ดูคุณต้นทำเนี่ย
แต่เองมันว่าข่าว มึงดูไปตอนกี่มึงจะไปตอนกี่โมง
ไปสักบ่าย บ่าย 3บ่าย 4เริ่มเดือน
จริงๆว่าจะเข้าโพลอยู่เลยไปซื้อผ้ากาวมาอัดชุด
ไม่รู้ละ
อร่อยไหมอ้วนคะ
อร่อย
ท่านผู้ชมคะหนูจะลดหุ่น ซื้อโปรตีนมาให้พี่กิน ซื้อนั่นซื้อนี่มา ทุกสินทรัพย์ที่มันลดหุ่นมันกินหมด แต่คุณผู้ชมคะ เค้กค่ะ กินข้าวกะเพรามาเมื่อกี้นะคะกะเพรากุ้งรวม พิเศษ
จานแบบบอลเลอร์เท่านี้
ค่ะ
แต่ว่า
อ๋อมีคนเข้ามา
พี่กรณ์เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังหนูไปก่อนหนูจะเล่าให้ฟัง
อ้วนทำไมคนแบบนี้ น้องรักพี่ไหม มึงพูดดีๆมันจะเดินกลับแน่มึงเทิดพระเกียรตินะเดินเทิดพระเกียรติจะถึงโรงเรียนเลยนะ
เรื่องเราเรื่องเรา เรื่องเรา
แต่นี่เราอยู่ร้านกาแฟนะคะ ชื่อร้านว่า
บ้านเมษา
ฮะ
บ้านเมษา
บ้านเมษา นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ เรามารีวิวหลายรอบแล้วนะคะ
เป็นร้านเล็กๆอยู่ข้างทาง แต่ว่าคุณภาพครับแก้ว ร้านไม่ใหญ่มากราคาก็เป็นกันเอง
ของพี่เอาชาเย็นนะ
เป็นชาเย็นเหรอคะ
ไม่อันเอาเป็นอันเป็นเย็นไหมไม่เอาปั่น
ค่ะ
ชามะนาวไหมเป็นเย็นแต่ไม่เอาปั่น
อร่อยมาก
อร่อยไหม
หมดละ
อร่อยแล้วเหรอ
ชิ้นละ40ใหญ่มากบอกเลย
ติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะคะอ้าวมันไม่ค่อยชัด
ถ้าเกิดใครมาแล้วนะคะ
เอามาใหม่
แล้วบอกว่ามาจากห้องครูต้น แชนแนล นะคะท่านจะได้ซื้อในราคา50 บาท
ลดไหมคะ ถ้าลูกค้ามาจากช่องครูต้น แชนแนลลดให้ไหมคะ เอาหัวเราะ
หนูไม่ใช่เจ้าของร้าน
หนูไม่ใช่เจ้าของร้าน
ถ้าลูกค้ามาบอกว่ามาจากติดตามมาจาก ห้องครูต้น แชนแนล ลูกค้าจะได้ซื้อในราคา50 บาทค่ะ
หรอ
จากราคาปกติ60 บาทนะคะ
อืม
เอาจริงๆ ถามพี่ก็เลย ถ้าบอกว่ามาจากห้องครูต้น แชนแนลเก็บไปเลยนะคะ50 บาท
บังคับจ่าย บังคับซื้อ
เราไม่มีบริการต่อลงค่ะ มีแต่บริการ
ต่อขึ้น <laughs> เอาให้ทักทายท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะ คุณต้น แชนแนลนะคะ เจ้าของช่องค่ะ อันนั้นน่ะน้องช่องค่ะ
รอดช่องค่ะ
<laughs> ตอนนี้รอดช่องแต่ครูรอดหลัง นะคะ วันนี้จะไปตัดผมค่ะคิดถึงจังเลย
บอกสิว่าจะไปตัดผมจริงไหม
ไปจริงๆ จะพาน้องสาวไปแต่ของพี่จะตัด
แต่ไงเขาเลยไม่ตัด เพราะว่านอกใจแล้ว
ไม่ใช่ก็เขาบอกพี่ว่าให้คุณครูตัดกันเลยวันหลัง
ไม่เชื่อ เดี๋ยวหนูจะไปคุยให้พี่กรณ์ฟังนะคะ รับรองว่าวันนี้ได้แตกหักแน่นอนบ้านหลังนี้
ไม่แตกค่ะ บ้านหลังนี้มีแต่ราคา รีวิวนะคะ ก็บรรยากาศก็น่ารักดีค่ะ มันจะมี อะไรนะตอนนี้เขามีคอลเลคชันใหม่ก็คือเขาจะเอา นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เขาเรียกว่า อะไรคะ
กระบองมุก
กระบองเพชร
อ๋อเหรอ
อุ้ยสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมคะ
แคคตัส
เออเนาะอันนี้ยิ่งเลิศเหรอว่าดูสิ
อันนี้ขาวโพลนเลยนะคะ
ใช่
เขาเรียกว่าขาวโพลนพิสัยเฝ้าไร่นะคะ
อะ
อันนี้ชื่อพันธุ์มาค่ะ เดี๋ยวตั้งชื่อให้ใหม่เลยค่ะว่าอันนี้มีลานิดนึงนะคะ
ไม่ใช่ลา
จริงเหรอ
มันเป็นดอกของมัน
อ๋อเป็นดอกเหรอนึกว่าลา
ไม่ใช่ลา
เอามาเดี๋ยวตั้งชื่อให้
อันนี้กับอีอ้วนท้องปีนเลยนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ต้นงิ้วนะคะ แต่ว่าเป็นกระบองเพชรนะคะ
อันนี้ก็บอกอันนี้ต้นเหมือนศิลาพรอันนั้นถือกล้องกับต้นงิ้ว ไม่ดูดอกงิ้ว อ้วนเหมือนมากเลย
ก็ดอเหรอคะ
เหมือนมากเลยนะคะ
เหมือนกระดอใช่ไหมคะ
เหมือนกระดอค่ะอุ๊ยอันนี้ก็สวยมึง
อันนี้เหมือน
เหมือนดอกเห็ดเลยเนาะ
อืม
เหมือนหัวเห็ดเลย
วันนี้เราไปเก็บเห็ดกันเถอะ เดี๋ยวเพิ่งมาตัดผม
เอานอกใจเหมือนเวทีรักเขานอกใจตัวเองวะ ได้หรือยังคะ อร่อย
เดี๋ยวแบบ
อย่าเพิ่งเอาน้ำมาก่อน
อวยพรก่อนอวยพรให้ร้านก่อน
ค่ะ ในฐานะที่ ดิฉันเป็นเจ้าเนื้อเจ้าหน่อนางเนื้อใน <laughs> เจ้าหน่อนางหนองใน วันนี้เราก็จะมาอวยพรให้ร้าน เมษามีความเจริญรุ่งเรืองอวยยศอวยชัยเลยคุณแม่เขาบอกใช่ไหมครับวันนี้คุณแม่คือยังไม่ได้ถามข่าวคุณแม่เลยคุณแม่ผ่ากีอยู่นะ
ผ่ากี
คุณแม่ผ่ากีโอเคไม่รู้หรอคุณแม่ผ่ากีแล้วตอนนี้น่ะคุณแม่ได้กีแล้วกำลังหัดเดินคุณแม่บอก
เออ
วันนี้คุณแม่ไปผ่า
เลิ
คุณแม่ไปผ่ากีก็
ศ
อวยพรให้คุณแม่ผ่ากีแล้วก็ รู้เรื่องไปด้วยดีนะครับมีกีที่สวยงาม
<laughs> ยังมีกี
ในฐานะลูกในฐานะ FC ก็จะ รอดูกีคุณแม่
<laughs>
ว่าผลเป็นยังไงบ้างนะคะ
แต่ดูชอบไอ้เนี่ยไอดอลท่านหนึ่ง ที่คนอ้วนๆหน่อยอ่ะชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร แม่โมเหรอ
ไม่ใช่แม่โม
อ๋อแตงโม
ไม่ใช่ ที่แบบว่าชอบแชร์มาหานะ
อ๋อคุณแม่อันนั้นน่ะเหรอที่ว่าอัน อ๋อคุณแม่อะไรอ่ะ คุณแม่อะไรคุณแม่อะไรที่แกชอบเดี๋ยวนี้แกชอบแต่งหน้าสวยแล้วนะเอาผมสวยๆนะ
อืม เมื่อก่อนนี่แต่งน่ารักมาก
คือไม่ใช่เอาเปลี่ยนคนไปแม่เบิร์ดแม่เบิร์ด
เออคนแม่เบิร์ด
อะไรก็ F แล้วก็ไป FC แม่เบิร์ดเด้อ
อืม
แม่เบิร์ดเราคือ FC ดิฉันก็ชอบที่บอกว่าแม่ค้าด่าอีต้อนให้หนูนะ แม่ค้าด่าอีต้อน
เดี๋ยวตอน ถ้าแม่เบิร์ดไลฟ์สดต่อนะเราจะไปด่านะครับเราจะฝากด่า
แม่ค้าด่าอีต้อนให้หนูนะคะวันนี้เคียวเหมือนนั้นไม่บอกว่าอีต้นเป็นอะไรชอบกูด่าเขาจังเลยเป็นอะไรกับอีต้น แล้วรักกู อีต้นเป็นอะไรชอบกูด่าอีต้นสุดเหลือเกินเป็นอะไรกันมาบ้างไม่นี้ ไม่ใช่ค่ะแม่หนูแค่อยากแกล้งมันค่ะอี ต้นมัน จริงๆค่ะแม่ อีต้นมันชอบรัก
<laughs>
ใช่ไหม
รักอะไรนะ
เนี่ยดูสภาพมันค่ะนี้ค่ะอีต้องค่ะมันชอบ
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมคะรักไหมคะ
ไม่รักค่ะ
เรา
รักแค่คนเดียวค่ะ
รักใครคะ
ตอนนี้ช่วงนี้ยังกำลังพยายามปลูกต้นรักแต่ไม่รู้ว่าจะดูแลได้ไหม
คนลาว
ไม่มีใครตอนนี้ไม่มีใคร
คนไทย
ไม่มีใครเลย
ไม่เชื่อ
จริงๆแต่หาคนปลูกต้นรักร่วมนะคะ
น้องคะ เอ้า พนักงานร้านนี้ไม่สู้คนเลย
อันนี้คือคาราเมลนะคะ
ใช่ไหมฮะ
บ้านอื่นเรียกว่าคาราเมลนะคะ แต่เราเรียกคาราเมล
คาราเมล เฮ้ยน้ำอะไรคะเนี่ย
อันนี้คือนมหมีปั่นนะคะ
มา present ให้หน่อยเร็วๆ
ซึ่งนมหมีปั่นนะคะ
เอา
จะใช้หมีจากขั้วโลกเหนือนะคะ
<laughs> แล้วก็มีมาสั่ง
แล้วก็หมีมาสั่งนะคะ แล้ว ก็สั่งมาจากขั้วโลกเหนือนะคะ
น้องมีบัตรแล้วมีต้องมาสั่งกิน ดิฉันนะคะก็เป็นน้ำส้มนะคะโอ๊ย
น้ำส้มว่าอะไร
ชามะนาวนะคะน่ากินมากเลยค่ะ ฝากช่องหน่อยจะไปแล้ว
อุ๊ยอร่อยมาก
ฝากช่องก่อน
ฝากช่องครูต้น แชนแนลนะคะ แล้วก็ครูต้องเร่ง แชนแนลนะคะ
ค่ะมาด้วยกันค่ะ
นะคะ ไม่มีช่องของตัวเองนะคะ มีแต่ช่องคลอดกับช่องปิด
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ดิฉันด้วย
กดตับตะไคร้นะคะ
กดตับตะไคร้แต่ อะไรก็แล้วแต่นะคะ
พูดหาบ้างไม่หาบ้างก็ขออภัยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ